สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะ ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อแล้วก็ได้มีการรับคืนสินค้าด้วยมีการจ่ายค่าขนส่งด้วยแล้วก็มีการรับชําระหนี้แล้วก็มีส่วนลดเกิดขึ้นด้วยนะคะเรามาดูสิคะว,ว่าชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องกับรายการลักษณะแบบนี้จะประกอบไปด้วยชื่อบัญชีอะไรบ้างอะเรามาดูก่อนเลยอันดับแรกขายสินค้าแน่นอนค่ะขายสินค้าเป็นหมวดเป็นบัญชีที่อยู่ในหมวดของรายได้นะคะ ขายสินค้ามีรายได้เพิ่มขึ้นบันทึกด้านเครดิตนะบันทึกด้านเครดิตนะคะขายสินค้าเป็นเงินเชื่อแสดงว่าเรายังไม่ได้เงินเรายังไม่ได้เงินจากลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าของเราก็จะต้องใช้ชื่อว่าลูกหนี้การค้านะคะทีนี้พอมีการรับคืนนะมีการรับคืนรับคืนอยู่ในหมวด รายได้แต่เป็นหมวดรายได้ที่ต้องบันทึกไว้ด้านเดบิตนะเราก็จะเดบิตรับคืนสินค้านะคะเพราะตอนเราขายเนี่ยเราลัะเราเราขายเราขายสินค้าสินค้าออกไปใช่ไหมเราขายสินค้าสินค้าออกไป นะมีรายได้เกิดขึ้นเพิ่มด้านเครดิตแต่พอเวลารับคืนเรารับเข้ามาเรารับเข้ามาเพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่ด้านตรงข้ามกับขายอยู่แล้วนะทีนี้มีการจ่ายค่าขนส่งค่าขนส่งในกรณีขายสินค้าถ้าผู้ขายเป็นคนจ่ายนะฮะนักเรียนเขาก็จะใช้ชื่อว่าค่าขนส่งออกนะคะอืมค่าขนส่งออกเวลาคุณรับชําระนี่แน่นอนคุณรับเป็นเงินนะคุณก็จะเดบิตเงินสดอยู่แล้วนะทีนี้ถ้า ถ้าเรามีลูกหนี้เกิดขึ้นแล้วเราได้ตั้งเงื่อนไขาการชําระหนี้นะเหรอไหมเราได้ตั้งเงื่อนไขาการชําระหนี้สองทับสิเนี่ยเหมือนอย่างนี้ค่ะบสามทับสิบเอ็นทับสีหามายความว่าถ้าคุณมาชําระหนี้ภายใน10วันกิจการของเราจะให้ส่วนลดคุณนะกิจการของเราจะให้ส่วนลดคุณส่วนลดที่เกิดขึ้นนั้นเรียกว่าเรียกว่าส่วน ลดจ่ายนะคะส,ส่วนลดจ่ายฟังดูชื่อบางเด็กบัญชีก็จะมีความรู้สึกอุ้ยเหมือนค่า้จ่ายเลยแต่ไม่ใช่ค่ะเป็นบัญชีอยู่หมวดรายได้แต่เป็นปหมวดรายได้ที่ถูกบันทึกไว้ด้านเดบิตนะสามชื่อบัญชีนี้นักเรียนจะเห็นว่าอุ้ยมันอยู่ในหมวดสีหมดเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจําให้ได้ว่าขายสินค้าเพิ่มบันทึกด้านเครดิตมีรับคืนเกิดขึ้นให้บันทึกด้านเดบิตมีส่วนลดจ่ายเกิดขึ้นก็ให้บันทึกด้านเดบิตเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจํา ชื่อบัญชีเหล่านี้ให้ได้นะคะอ่ะพอเรารู้จักชื่อบัญชีที่จะใช้ในการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเราไปดูโจทย์ก่อนเลยค่ะเราไปดูโจทย์ว่าโจทย์กําหนดอะไรให้เรามั่งนะเดี๋ยวครูเสียขออนุญ,ญาตลบพศออ,ออกมันจะได้เห็นข้อมูลเต็มๆนิดนึงนะคะอ่ะเริ่มจากกิจการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะกิจการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ ในเดือนมก,กราคมวันที่18นักเรียนก็ใส่ไปก่อนเลยวันที่18ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อไม่ได้เงินแสดงว่าไม่ได้เงินแต่ลูกค้าคนนั้นเราจะตั้งเขาเป็นลูกหนี้ถูกต้องไหมคะขายสินค้าเป็นเงินเชื่อเราเราไม่ได้เงินจากลูกค้าแต่ลูกค้าคนนั้นก็จะตั้งให้เขาเป็นลูกหนี้นะเราก็จะเดบิตลูกหนี้ช่วยระบุชื่อลูกหนี้นั้นด้วยคือร้านหอมแดงนะ ลูกนี้ร้านหอมแดงแเรา,าเราอย่าเพิ่งใส่เงินนะนักเรียนเราเราบันทึกชื่อบัญชีให้ถูกต้องก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเราขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะขายสินค้าเป็นเงินเชื่อขายสินค้าเป็นรายได้มีรายได้เพิ่มขึ้นบันทึกด้านเดบิตทีนี้เรามาดูเราขายให้ร้านหอมแดงก็จริงนะคะแต่ว่าเราขายเป็นเงินเชื่อใช่ไหมทีนี้เราไปดูราคา43,200บาทนบาทคะ่ะนักเรียน ราคา4 3 2 0 0บาทนะแต่ว่ามีส่วนลดการค้าหยุด3%เเ็นห็นไหมมีส่วนลดการค้า3%เเส่วนลดการค้าคืออะไรส่วนลดการค้าคือส่วนลดที่ผู้ขายลดให้ผู้ซื้อนักขณะที่มีการซื้อขายกาันทันทีนักขณะนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราจะลบออกไปเลยค่ะนักเรียนนะเราจะลบออกไปเลยเออโทษทีเราก็จะต้องคูณก่อนเนาะใช่ไหมอเอาคูณสิขอ,อคูณอันนี้ก่อนอ่ะสาม สามเปอเซ็นหรือสามหารร้อยนะฟึบอ่ะโทษทีอ่ะ,ททอะเราก็จะเอาสี่หมื่นสามพันสองร้อยตัวเนี้ยม,มาตั้งรอไว้เพื่อหักนึกออกไหเพื่อหักตรงนี้ออกไปนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทําเป็นตัวเล็กนิดนึงนะนักเรียนจะได้มันจะได้เต็มบรรทัดของมันอ่ะทีนี้เราก็จะไปดูว่าตกลงเราจะต้อง มีลูกหนี้เกิดขึ้นจากการขายสินค้าหรือมีรายได้จากการขายสินค้าเนี่ยเกิดขึ้นเท่าไหร่43,200บาทหรือเปล่าไม่ใช่นะคะมันจะต้องเกิดขึ้นแค่เท่าไหร่คะ41,000 41,904บาทนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า 4 3 2 0 0คูณ3%ส่วนลดก็คือส่วนลดการค้าคือ1,296เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา4 3 2 0 0ตัวเนี้ยไปลบกับ1,296เลยนะคะเพราะฉะนั้นรายได้ที่เกิดขึ้นจากการขายสินค้าครั้งนี้ก็เลยจะต้องใช้ยอด41,904บาทนะคะนะคะเราจะต้องลดก่อนต่อไปนี้เราก็จะใช้ราคาเนี้ย ตลอดไปเลยก็คือราคา41,904บาทนี้แล้วเราก็อธิบายรายการว่าขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะฮะขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะขอทำตัวเข้มเพื่อแบ่งแยกระหว่างวันนะปรากฏว่าในวันนั้นมีเงื่อนไขเกี่ยวกับการขนส่งเงื่อนไขเกี่ยวกับการขนส่งเป็น FOB Destination หมายความว่าเป็นค่าขนส่งออก ที่ผู้ขายต้องจ่ายเป็นค่าขนส่งออกที่ผู้ขายต้องจ่ายอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นในวันที่18เราก็จะบันทึกบัญชีอีกหนึ่งชื่อบัญชีคือเดบิตค่าขนส่งออกนะคะเดบิตค่าขนส่งออกเครดิตเงินสดเราจะเครดิตเงินสดแล้วเราก็จะอธิบายรายการว่าไงจ่ายค่าขนส่ง ออกนะฮะจ่ายค่าขนส่งออกอธิบายรายการไปแล้วเราก็ใส่จำนวนเงินตามที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือ250บาท250บาทนะเป็นค่าขนส่งที่ผู้ขายต้องจ่ายอยู่แล้ว F.O.B.destination แล้วเกิดขึ้นในกรณีขายสินค้ามันก็ตรงกันพอดีเลยนะคะอะต่อไปค่ะวันที่19รับคืนสินค้า13,200บาทนะ วันที่19เราก็บันทึกบัญชี За, ตอ่อนะเวลาเรารับคืนสินค <Nada. S 2> ้าทุกครั้งนะคะนักเรียนจําไว้เวลาเรารับคืนสินค้านักเรียนต้องเชื่อมโยงกับวันที่เราขายด้วยว่าตอนที่เราขายเนี่ยเราขายเป็นเงินสดหรือเงินเชื่อนะปรากฏว่าเราขายสินค้าเป็นเงินเชื่อเวลาเรารับคืนเนี่ยนักเรียนเห็นไหมชื่อบัญชีตรงนี้เราบันทึกไว้เป็นลูกหนี้นะเราบันทึกไว้เป็นลูกหนี้หอมแดง เพราะฉะนั้นเวลาเรารับคืนเราก็จะต้องเครดิตลูกหนี้ตัวนี้ออกไปนะคะเราจะต้องเครดิตลูกหนี้ตัวนี้ตัวนี้ออกไปแล้วเราก็จะบันทึกบัญชีคู่กันกับเดบิตรับคืนสินค้านะฮะรับคืนสินค้าบันทึกอยู่ด้านเดบิตเสมออยู่แล้วถูกต้องไหมแล้วเราก็จะเครดิตลูกหนี้ชื่อร้านอะไรร้านหอมแดงนะร้านหอมแดงนะคะ เราก็ใส่จำนวนตามที่โจทย์บอกมาเลยคือ13,200ตัวนี้นะฮะ13,200แล้วก็มาใส่จำนวนเงินได้เลยเนี่ยคะทั้งด้านเดบิตแล้วก็ด้านเครดิตยอดจะต้องเท่ากันแล้วเราก็อธิบายรายการว่ารับคืนสินค้ากรณีขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ,อเรียบร้อยนะคะรับคืนสินค้า นะคะต่อไปเราเราจะไปดูต่อนะยังไม่จบแค่นั้นวันที่26มีการรับชําระหนี้จากหอมแดงมีการรับชําระหนี้จากหอมแดงเราก็จะไปต่อเลยค่ะว่าวันที่26เราจะบันทึกบัญชีอย่างไรนะคะวันที่26รับชําระหนี้เวลาเรารับชําระหนี้นักเรียนต้องไปดูด้วยว่าณนะวันที่เราขายเนี่ยมันมีเงื่อนไขาการชําระเงินอย่างไรเห็น3ามทับสิบม หมายความว่าไงคะหมายความว่าถ้าคุณชําระหนี้ภายใน10วันนะเราจะให้ส่วนลดคุณเนี่ยสเปอร์เซเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเนี่ยมาจ่ายชําระหนี้เราภายใน1ิวันไหมเขาซื้อเมื่อวันเ,เราขายเขาเมื่อวันที่18ใช่ไหมนักเรียนก็เอา1ิบไปบวกเลยค่ะเอา1ิบไปบวกเลยเป็นวันที่28นั่นหมายความว่าถ้าเราได้รับชำระหนี้ภายในวันที่28เราต้องให้ส่วนลดเขา ะะปรากฏว่าเราได้รับชําระนี้ในวันที่26ก็แสดงว่ามันอยู่ในช่วงของการที่เราให้ส่วนลดเขาเขาด้วยนะหมายความว่าตั้งแต่วันที่1 9มกราจนกระทั่งถึงวันที่28มกราถ้าเราได้รับชําระนี่จากร้านหอมแดงตั้งแต่19 20 21 22 23 24 25 26 27 28เราให้ส่วนลด ของหอมแต่ให้ส่วนลดหอ,หอมแดงไปเลยค่ะเพราะว่าเราได้รับชําระนี้ตามช่วงเวลาที่มันเป็นเงื่อนไขนั้นปรากฏว่าเขามาจ่ายชําระนี้เราวันที่26ใช่ไหมอ่าเราได้รับชําระนี้เขาในวันที่26ก็แสดงว่าเราต้องให้ส่วนลดเขาเท่าไหร่คะ3%เนี่ยคือ3%ตรงนี้นะคะเอาละ เราก็จะรู้แล้วว่าเวลาเรารับชําระนี่เราจะบันทึกบัญชีอย่างไรนักเรียนดูนะคะเราต้องเช็คก่อนว่ามีลูกหนี้หอมแดงเกิดขึ้นในวันไหนบ้างอมืมีลูกหนี้หอมแดงเกิดขึ้นในวันไหนบ้างอะไล่เลยนะคะหนึ่งเลยค่ะวันที่18ดลูกหนี้หอมแดงอยู่ด้านเดบิตแล้วก็มีวันไหนอีกคะมีวันที่สิบลูกหนี้หอมแดงอยู่ด้านเครดิตด้านต่างกัน เอามาหักกันด้านเหมือนกันเอามาบวกกันเพราะฉะนั้นเวลาเราจะรับชำระหนี้ลูกหนี้หอมแดงเราจะต้องดำเนินการดังนี้นะเดี๋ยวขยายพื้นที่ก่อนนะ,ะรับชำระหนี้เราก็ต้องได้รับเงินใช่หรือไม่เดบิตเงินสดรับชำระหนี้ต้องได้รับเงิน รับชําระหนี้ก็ต้องได้รับเงินก็เดบิตเงินสดตั้งตั้งชื่อบัญชีไว้ก่อนบันทึกชื่อบัญชีรอไว้ก่อนเดบิตเงินสดแล้วก็เวลาคุณรับชําระหนี้จากลูกหนี้ลูกหนี้ก็ต้องลดลงถูกต้องไหมลูกหนี้ก็ต้องลดลงเครดิตลูกนนหน,ะน,กนี้ร้านหอมแดงนะทีนี้ลูกหนี้ร้านหอมแดงเมื่อกี้คุณครูให้นักเรียนดูสองเวอร์ชั่นแล้วว่า เราจะต้องไปไล่เก็บว่าเขามีลูกหนี้ยอดเท่าไหร่บ้างยอดแรกเลยค่ะ41,904บาทนะเราก็จะเอามาตั้งรอไว้ตรงนี้อื่หมื1 9บาทของย่าทำให้มันเป็นตัวเล็กหน่อยนะแล้วเสร็จปุ๊บมีลูกหนี้หอมแดงอยู่ตรงนี้อยู่ด้านตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่เครื่องหมายลบอีกเท่าไหรค่คะ1,3200บาทองมวางไปเลยค่ะ 13,200บาทนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่วงเล็บนี้ลูกหนี้ของเราก็จะเหลือเท่าไหร่คะเราจิ้มเครื่องดนีทุกคนเวลาดูคลิปครูสีก็จะต้องมีเครื่องอยู่ข้างตัวนะ41,904บาทหักด้วย13,200เพราะฉะนั้นลูกหนี้จะเหลืออยู่ที่2 0 0 0 0ื 7 0็บาทท้วนเลยค่ะเหลือเท่านี้นะเหลือเท่านี้ทีนี้อย่าลืมว่าเราได้รับชำระหนี้ภายใน10วันส่วนลดที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าส่วนลดจ่ายส่วนลดที่เกิดขึ้นเรียกว่าส่วนลดจ่ายเวลาเราจะตั้งคำนวณส่วนลดจ่ายนักเรียนฟังดีๆนะเวลาเราตั้งคำนวณส่วนลดจ่ายให้เอายอดขายสินค้าให้เอายอดขายสินค้าตั้ง เราจะต้องผ่านกระบวนการคำนวณน,นะสำหรับส่วนลดจ่ายไม่ใช่เราจะไม่ไม่ไม่ใช่เราจะม,ม,ม,จะมีมีคำตอบสำเร็จรูปอยู่ในโจทย์นะคะเราต้องผ่านกระบวนการคำนวณคือส่วนลดจ่ายเท่ากับขายสินค้าหักด้วยรับคืนขายสินค้าหักด้วยรับคืนแล้วก็คูณด้วยอัตราส่วนลด นี่คือส่วนลดตรงนี้นะคะส่วนลดนี่ตรง,นตรงเนี้ยตรงสเนี่ยตรง3ามทับสิบเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้นะไม่ใช่ส่วนลดการค้านะเป็นส่วนลดเงินสดตรงนี้นะคะสตรงนี้เราก็คูณด้วย3%เปอ์เน่ะนักเรียนลองจิ้มดิว่าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะได้เท่าไหร่คะคูณ3%าเท่ากับว่าเราจะต้องให้ส่วนลดร้านหอมแดงไปเนี่ยแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาท สิบสองสตางค์นะคะแปดบาท12สองตางค์เพราะเขามาจ่ายชําระหนี้ให้เราเราได้รับชําระหนี้จากเขาภายใน10วันดังนั้นเงินที่เราจะได้รับจากร้านหอมแดงเราจะได้รับเท่ากับ2องหมื่นเบาท88สิบตางค์นะคะสองหมื่นเ แปดร้อยสี่สิบสองบาทแปดสิบแปดสตางค์เห็นไหมคะเราอธิบายรายการว่าอะไรคะอธิบายรายการว่าอะไรคะรับชำระหนี้ให้ส่วนลดจ่ายรับชำระหนี้ให้ส่วนลดจ่ายเพราะรับชำระหนี้ต้องได้เงินเงินสดเป็นสินทร,รัพย์สินทร,รัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิต รับชำระหนี้จากลูกหนี้ลูกหนี้ต้องลดลงนะคะและรับชำระหนี้ในช่วงเวลาที่เป็นเงื่อนไข2ทับ10ใช่ไหมคะสามทับสิบใช่ไหมก็คือเงื่อนไขการชําระเงินหรือเงื่อนไขเงินสดนั้นอยู่ในช่วงวระยะเวลา10วันเพราะฉะนั้นส่วนลดที่เกิดขึ้นเรียกว่าส่วนลดจ่ายส่วนลดจ่ายผู้ขายเสียเนี่ยผู้ขายก็จะต้องจ่ายให้กับร้านหอมแดงไป mm hmm. เห็นไหมคะส่วนลดจ่ายเป็นบัญชีหมวด รายได้ที่ต้องบันทึกด้านเดบิตนะนักเรียนต้องฝึกทำความเข้าใจกับมันให้มากๆนะคะโอเค